สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้ำ NK Good Car อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้ำพามาดูเจ้ารถคันนี้ค่ะ Honda Jazz ค่ะ คันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ ปี 2015 นะคะ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาท ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้จะน่าใช้แค่ไหน ไปเลย ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำเงาเงาดุดุแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้อย่างหล่อเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะ คันนี้นะคะแม็กยางเบิกใหม่เลย te37 ขอบ 15 นิ้วหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ดอกยางเหลือเต็มๆแบบนี้จัดไปเลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกนะคะ อยู่ด้านหลังดวงที่ 3 แล้วก็มาพร้อมกับท่อแต่งเสียงนุ่มๆ และที่สำคัญค่ะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 2 จุดด้วยค่ะ คันนี้รับประกันความเดิมเลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ฟังเสียงนะ เป็นไง เสียงท่อหล่อๆ นุ่มๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เริ่มจากด้านในนะคะ พวงมาลัยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ DVD และที่สำคัญค่ะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะจ๊ะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ อยู่เพียงแค่ 129,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้รับประกันเลยค่ะ ไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์เด็ดขาดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกระจกนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยเนี่ยฝั่งนี้เป็นกระจกออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกมองข้างค่ะ ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หนังยังอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่แตกนะคะ ไม่ฉีกขาดนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสวยสะอาดแบบนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ เบาะหลังสามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมี ISOFIX นะคะเป็นที่ล็อกกับตัวเบาะของเด็กนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 cc นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ด้วยนะคะ เครื่องยนต์อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ น่าใช้มากๆ น็อตเดิมนะคะ มาร์คเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ตรวจสภาพได้เป็นเกรด A ด้วย ราคาก็น่ารัก ผ่อนก็น่ารัก ทุกอย่างสวยสมบูรณ์น่าใช้สุดๆเลยค่ะ น้ำย้ำให้อีกทีนะคะ เจ้ารถคันนี้นะคะ Honda นะคะ Jazz ตัว S นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2015 รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงนะคะ ผ่านการตรวจสภาพนะคะ inspection by one2car ได้เป็นเกรด A นะคะ คันนี้นะคะผ่อนถูกมากๆนะคะ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่ดูเป็นราคาเงินสดนะคะ คันนี้อยู่เพียงแค่ 319,000 บาทค่ะ มาพร้อมนะคะกับการรับประกันนะคะ เครื่องเกียร์นะคะ ให้นานสูงสุด 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกด้วยนะคะคันนี้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเราเข้ามาที่ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และใครที่อยากเดินทางมาดูรถของเรานะคะ ตัวเป็นๆตัวจริง ๆ อันนี้มาทดลองขับได้นะคะ ที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะตลิ่งชันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้อีก และเจอกันใหม่ในรถคันหน้าค่ะ